สวัสดีวันลอยกระทงค่ะ
อ่าไปเลยเดิน ไปดิไปเดินกับลูกไหม พิมพิม พิมไปไหน ดูที่มีอะไรกินบ้าง โอ้เยอะเลย ดูไก่ได้ซื้ออยู่ไหนไปนั่งไหม
พิมจริง
เต้นด้วยเหรอ โอ้โหอาอยากไปเต้นเหรอเอาไปไปไป ไปเต้นกันเนาะ นี่ไงรถไฟนี่ เห็นรถไฟไหม เล่นอะไรดี เล่นรถไฟ ถามเขาหน่อย อาพิมนั่งใช่ไหม ไปนั่งนั่ง บ๊ายบาย เดี๋ยวพิมรอไปป๊าป๊า โอ้บ๊ายบาย ไหนภูมิอยู่ไหนแล้ว ไปข้างบนเลย ไหนอยู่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 ไหน ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นู่นนู่นอยู่ข้างบนนู่นน่ะ เฉียวไหมพิมเฉียวไหม บ๊ายบายยาออดดียาออดถึงนู่นเลย บ๊ายบายโอ้พิมกลัวไหมลูก สูงไหมสูงไหม ว้าโยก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  เออ เฉียวไหมเฉียวไหม นี่ไงยังอ้อยอยู่ข้างล่าง โอ้ โอ้
เออทิ้งไว้ดิภูมิทิ้งไว้เลยจะได้มันจะได้ไม่โยก เออ ระวังรองเท้าหล่นนะ ว้าสูงแล้ว สูงเลย มันแรงเหมือนกันนะลูก เต้นดิ พี่ภูมิเต้นดิ เฮ้ยอย่าเต้นเลยมันโยกแรงอ่ะ <laughs> ของเราโยกอยู่คนเดียวเลย
ของตัวของคนอื่นก็อยู่
เอ้ยนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆดูข้างล่างเลยเขายิงปืน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นมาแล้ว โอ้ยเสียงดัง
ขึ้นเหรอ
เอ้ยอย่าเอียงมา โอ้ไปตกปลาเปล่า อันนี้ตกปลาได้ปลานะ ไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นนะ ตกบอลได้บอล โอ้สูง พี่ลองดูข้างหลังนู่นมีต้นไม้ โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย
มันก็ดังเหมือนกันใช่ไหม
ฟ้าอยู่ไหน เห็นเปล่าเห็นปลาปลาปะ ปลาอยู่อันไหน อย่ารองเท้าหล่นไปนะลูก
ตรงนี้ก็จะหล่น
ฟ้าอยู่นู่น ฟ้ามา
มา มามา มา
เห็นแล้วเห็นแล้วฟ้าแล้ว
มันหยุดนะ
อืม นั่งกี่รอบไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยโยกอ่ะมันโยกอ่ะ <laughs> นั่งเฉยๆนะลูกเฮ้ยอย่าโยกอย่าโยก <laughs> นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น <laughs> ชอบไหมล่ะ
เฮ้ยขึ้นเลย
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
ชอบ
ชอบ
เฮ้ยนู่น
ไหน อะไรลูก
มองไม่เห็น
โอ้ยชาบู
แม่ต้องปิดหัว
นะ เฮ้ยอย่าโยกดิ มันแกว่ง เฮ้ยของเรามันแกว่งอยู่คนเดียวเลยอะ
ไม่ใช่
<laughs> เนี่ยดูดิ
มันแกว่งทั้ง
เฮ้ยพี่ภูมิตรงนู้นเป็นน้ำ แม่น้ำ
เฮ้ย
ใช่ไหม
เออ
<laughs> เต้นดิเต้นเลย เต้นดิ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา ฮะอะไรลูก
ขอลงหน่อยครับ
ลงไหมต้องพูดให้พี่เขาได้ยินอีกรอบหนึ่งเดี๋ยววนมาอีกรอบหนึ่งบอกพี่เขานะ
ขอลงหน่อยครับ ขอลงหน่อยครับ
ต้องเรียกพี่ครับก่อนพี่ครับขอลงหน่อยครับ
พี่คะขอลงหน่อยค่ะ
เข้าใจปะ เออ ไม่ไหวแล้วเหงื่อออกใช่ไหม <laughs> นะจัว
ขอลงหน่อย พี่คะขอลงหน่อยค่ะ
โอ้ยเฉียว
พี่คะขอลงหน่อย
เอาบอกพี่เขาเร็ว
พี่คะขอลงหน่อยครับ
สนุกไหม
สนุกไหม
ดูน้องดิ ไหนก็ได้หมดเลย ไปเร็ว ให้ตัวนี้ กินผัก กินใบเนี้ย เอาไปให้หมู อันนี้ให้หมู ไป ไปให้หมูเร็ว เอาให้แพะ หมดแล้ว คว่ำไปลูก อ่ะ หมดเอาไปคืนพี่เขาไป ห้าสิบบาท สามอย่างห้าสิบบาท
นี่พิมพ์ดูรถนี่ นี่ดูรถดูรถดูรถ เฮ้ยทีมกดอย่างนี้นี่
ของวีมันทำรถติดอยู่ สีน้ำเงิน
ถอยหลังได้ไหม
ได้ได้ได้เนี่ยคันนี้ของทีม อันไหนเนี่ยอันไหนของภูมิ เฮ้ยพิมพ์ถอย พิมวิ่งกลับด้านอ่ะ
หายไปไหนอะ
นู่นก็น่าเล่นนะนั่นน่ะ
ทำให้เขาแซงอ่ะ
บ๊ายบาย
อย่าเอามือออกไปนะ เห็นอันนี้ไหม ยิ้มเสียวไหม
เต้นเต้นเต้น
ทำไมเขาตีอ่ะ
อ่ะเขาสนุก อ่ะเต้นอีกแล้ว
คนนั้นเขาเต้นอ่ะ
อืม อ่ะภูมิเต้นอีก
ป๊าป๊า
มาแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้มันโยกตลอดเลยตอนหยุดอ่ะ
โน่นโน่น เอาเลยนะ พูดดังๆพี่ไม่ได้ยินพูดดังๆ หยิบใส่ถุงเลยลูกเอาอันไหนหยิบ ไปรับตังทอนด้วยอ่ะรับตังทอน ไป
เอาอะไร
สตรอเบอรี่นมสดแค่นี่เอาอะไร
บอกหน่อยพูดดังๆ
ไม่มีชาเขียวก็ไม่มี
อ่ะรอก่อนรอก่อนรอ เอาอะไรนะเอาบอกแม่แนนเอาอะไรเอาอะไรนะ
เอาอะไรลูก เอาบอกพี่เขาอะ พร้อมจ่ายมาก
พร้อมเปย์
พร้อมจ่าย ขายดี
เอาไอ้ไอ้ไอ้สตรอเบอรี่
รอคิวนาน
นี่มาไม่มาจอดแถวตรงนั้น
ไอ้ปลูกกัน อร่อยไหม
ป้อนเอาไหม ไม่เอา จิ้ม อันนี้ซื้อลูกชิ้นไปแล้ว อ่ะเอาอะไรครับบอกพี่
อะไร อะไรอาจ่ายตังค์แล้วเอาอะไรเอาอะไรดี
พูดดังๆพูดดังๆ
อะไรดี
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เจาะเลยครับ
เอาหลอดเล็กไหมลูก
อ่าได้ได้ได้
<laughs>
ดื่มไม่ไหว <laughs> ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ อ่ะถือนะ
เราดูดอันใหญ่ได้ของเราดูดไม่ขึ้น
เดี๋ยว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 
กินนี่อร่อยไหม
อ่ะชิมชิมชิม
เลยครับสิบบาท
อ่ะชิมชิม
อร่อยไหมอร่อยไหม
เยี่ยมนี้เยี่ยม โอ้โหโอ้โหอร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าหมดแก้ว
<laughs>
อร่อยไหม
เย็นเย็น
อร่อยยิ้มหวานนี้
ไข่มุกด้วย
บอกพี่เยี่ยมพี่เยี่ยม
บาทเลยครับสิบบาทครับ
ไปเนาะ
บาย
ไข่มุกด้วยอ่ะ
มีไข่มุกด้วยสิบบาทมีไข่มุกด้วย
เอาไปไปไปโอเคโอเค
ไปลอยกระทงกันค่ะ ไปลอยกระทงกัน
เดี๋ยวแล้วกระทงไม่เอาไปเหรอ สิทธิ์คอมอีกแล้ว อันนี้ของใครอันนี้ของใคร
อันนี้ของผม
อ่าไหนถอยหลังไปยืนก่อนยืนก่อนมาปักเทียนก่อน อันนี้ของพิมพ์ อ่ะยืนดูดูกระทงหน่อยของใครสวย ไหนของภูมิตัวอะไรลูก
เธอเท่า
Turtle ของพิมพ์ล่ะ
เต่า เพียงสเนล
Snail
สเนล
อ๋ออ่าปักเทียนอ่ะไปลอยหน้าบ้านกันไป
ไม่อยากปากอ่ะ ถ้าตรง
หน้าน้องดิ อ้าวไปก็
เดินเดินเดิน
จับมือน้องหน่อยสิลูก
จุดเลย
พิมพ์ง่วงแล้วใช่ไหม
ไม่เล่นมันหมดแล้ว ได้
อือหือ
อุ้ย ปูมา
ยกออกมาแล้ว
ไม่ไม่เป็น
ยกออกมาแล้วลนเทียนสิเออ
กินนะอยาก
เอายกมือขึ้นทุครับ
เขา
ขออภัย
ระวังหัวระวังหัว
ขออภัย ขออภั
ตาจับด้วยเดี๋ยวโดนหัว
ย
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
ที่เคย
ที่เคย
ได้ร่วมเกิน
ได้ร่วมเกินได้ร่วมเกิน
ได้ฉี่ลงแม่น้ำ เคยไหม เคยฉี่ลงแม่น้ำเปล่า อ่า อ่ะไม่เคยไม่เป็นไร ขอให้ ขอให้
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 พูดดิ ขอให้
ขอให้
น้ำใส
พูดอยู่อ่ะไม่
น้ำใส
น้ำใส
โลกสวย
โลกสวย
สะอาด
จะเป่าแล้ว
สะอาด
ด้วยเทิน
ด้วยเทิน
อ่ะทุ ทุขึ้นมา ทุ
ระวังหัวจิ้ม
อ้าวไป ลอย ทีละคน
ธูป ระวังหัวจิ้มธูป
อ่ะภูมิก่อน
ผมเบาเบาเดี๋ยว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 
เดี๋ยวภูมินั่งลง ภูมินั่งลง
รอกันลูกพิมพ์นั่งอย่างนั้นแหละนั่งอย่างนั้นแหละ
นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้ นั่งลงมา นั่งคุกเข่าลงไป
คุกเข่า
เออ อ่าวาง
ได้อะมันเจ็บ
อ่าวาง ป้าช่วยเอาก้มลงไปก้มลงไป
ระวังหัวทิ่มนะ
ก้มลงไปอีก
ตั้มวางกระทงอันนั้นกัน
เออ เอาวางไปเลย อ้าว แล้วก็วักน้ำ อ้าว ลงไปวักนี่ ลงไปแบบป้าดิ เอาคุกเข่าลงมานี่ เข่าลงมา นั่งคุกเข่าลงไป มันเจ็บนิดเดียวแหละ
ถ้ามันตลก
คุกเข่าแล้ววักน้ำนี่ วักน้ำ วักน้ำเร็ว
พิมพ์รอกันพิมพ์รอกันลูก
ไม่คิดมันไม่เท่เลยทำอีกนะป้าวักให้ไหม เออ วักแล้ว อ้าวไป นี่คนนี้ใจสู้ ทูก่อน ทูอีกที เออ เอาวางวางพิมพ์วางไม่ได้ เอาวางไม่ได้ ป้าวางให้นะ เอาป้าวางให้ นอนไหม วักไหม เอาวัก เออ เอาลงไปเลย ลงไปวัก เอาวัก วักไป เออ เนี่ยใจสู้อย่างนี้ เอาไป เออ เห็นไหม โอ้เออ เอาช่วยกัน ช่วยกัน อืม อืม อืม
ระวังนะ
เอาไปเลย ไปกระทงเลย เอา โอ้โห โอ้ของใครไกลกว่ากัน bye าย
เข้ากัน
เข้ากันอ่ะบายบาย
ดีนะ ดีนะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
เอาใหม่ อืม
เจอกันในคลิปหน้าครับ
ไม่เห็นหน้าเลย
หน้าบายคลิปหน้าบาย
เอากลับมาแล้ว นี่ วางอีกไหม
กลับมาอีกแล้วของพี่แม่
วางอีกไหม วางอีกไหม เอาเอา
ของภูมิไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
อ่ะบ้าทำให้ บ้าไว้ ไปแล้ว ไปแล้วบายบาย พันแม่ดิ
ของทีมป๊าป๊า ป๊าถ้ามันไปอ่ะมันจะไปตรงไหนอ่ะ